Eliminate.
Last player standing.
Imposter killed. Three down.
เฮ้ยมีย่าหัวด้วย แล้ว first shot
มีนะ มี
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตายหนึ่ง
Enemy removed.
มีแมนเต็มเลยเพื่อน
อ้าวกูโปเตโต้
Opponent killed.
One enemy remaining.
You are in our
เรียงตัว
อ้าวกูพลาดได้ไงเนี่ย
30 seconds left.
กูชุบนะ
Your duty is not over. Remove. Three down.
ใส่ไว้ดอกนี้ใส่ไว้ดอกนี้
10 seconds left.
โนทามละ ยังไง
You were a boulder. I am a mountain.
เออว่ะ เฮียอะไรเนี่ย
We got this.
เฮียอะไรวะเนี่ย
Enemy down.
เต็มเลย
Barrier created.
โอ้ยสองตัว เสร็จไม่ชุบเสร็จไม่ชุบ วิดดี้ กูเห็นนะ
พี่ระวังลงไปหามึงนะเฮ้ยพันเอพันเอพันเอ
อ้าว
Spike planted.
โอเคโอเครอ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 
อันนี้
โอ้ย
One enemy remaining.
Right.
มาใครมีอันติมาไอ้ใครไม่มีอันติอ่ะไอ้ปุ้นมา
ขอโทษ เป็นปืนดีป่าวะสติงเจอร์ไม่งดีมากเลย
เปลี่ยน แพ้แล้ว ที่มันวอลปิดอะ
Spike planted.
แอบขวาแล้วนึง
Here. Return to dust.
Die.
Imposter killed.
ได้
One enemy remaining.
อยู่ไหนอะ
อ๋อ
ว่าแม่งล็อกไก่สักคนหนึ่ง เดี๋ยว ใครช็อกดัดอะ เอาเดี๋ยว
Barrier created.
วิ่งวิ่งวิ่งเปิด ไปแพนไปแพน กูเล่นบีเมนนะ เออ
ไอ้ตัวมันเกือบตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องหาที่แอบหาสักที่
Heaven Heaven
สองตัวสามตัวโอเคหมดแล้ว
No charges left.
One enemy remaining.
You fought well.
มันเรียกเสียงมามิด น่าจะ ปาในไซต์
ให้กูดักรอด้านหลังวะ
ไม่ต้องมาต้องมาไม่ต้องมาไม่งั้นเราเล่นไม่ไหว ข้างบนข้างบน เขามาไหนกูแพน
30 seconds left.
กูมีฮิวแล้ว
Spike planted. Healing you.
โอ้ยแล้วไรหลังเข้า
Last player standing.
หัวแตก ไม่กูไม่อยากใช้วอล
Last player standing.
มีเมนหมดเลย มีเมนมีเมนเจอหนึ่งสองสามพลิกเจอ อ่า สมองเลยสมองเลย พลิกบนพลิก ดันขึ้น heaven ดันขึ้น heaven แล้วแล้วแล้วโอ้ย เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายได้ heaven ไม่ต้อง peek ไม่ต้อง peek ไหนไม่ต้อง peek ไม่ต้อง peek
You will not kill my ally.
รอรอรอไม่ต้อง peek ไม่ต้อง peek
สวยสวยสวยมาสวย
เสียเปรียบ
โอ้ระวัง heaven ตัวหนึ่ง
กูชุบได้
One enemy remaining.
มาช็อตกันเรื่อยๆ
Last one down.
ช็อตกันเรื่อย
Eliminate.
วิ่งไปนี่เอาเฮียอยู่เข้าไปที่ไหนในมิติปะ
30 seconds left.
ว้าวเข้าไปว้าเข้าไปว้าเข้าไปมึงอะอันติ ในซ้ายตัวนึงในซ้าย ใช่วะทางไหนไม่รู้อะ
Remove.
Last player standing.
ตีตัวนึง ใจเย็น หาสักมุมเล่นอะมึงก็ต้องหันเยอะ เออเพื่อนมึง เรียบร้อย มึงมีบายกับมีวับ อยู่เฮเว่นกับซีที ลงมาแล้ว เอาขวาเอาขวาเอาขวากันเอาขวากัน
One enemy remaining.
บอยเอาขวากัน ถ้ามึงเอาขวามึงจะมีเวลา reload เพราะมันจะเสียเวลาเดินมา
Stand down. You fought well.
ขึ้นวอลขึ้นวอล หนึ่งสองสาม
Wall raised.
อ้าว
หลังเข้าวิลลี่ดู
ๆเอวีตกรถ
Last player standing.
เอาเห็นนึกว่าตายแล้วไอ้สัตว์ เข้าหัวไปแล้วอ่ะมันทะลุ
ที่ตกรถ
save ปืนเลยก็ได้มั้ง
บุกพยายามบุกให้ได้เฮเว่นอ่ะ ตาย
Enemy down.
ในใจไม่รู้มีเปล่า
Enemy removed.
โอ้ยแอบอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ heaven
Last player standing. One enemy remaining. Defenders win.